ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรามีลูกอะค่ะ แล้วเราอยากหาวิตามินดีๆอะค่ะ สักตัวหนึ่งมาบำรุงลูกในครรภ์ของเรา สิ่งที่เราคิดถึงตอนแรกเลย เราอยากให้ลูกเราเนี่ยเป็นเด็กที่สุขภาพดี มีภูมิต้านทานดี ฉลาด บิมก็เลยคิดว่า อืม เรารู้แล้วล่ะ เราอยากเอา ดี เอช เอ เนี่ยแหละ มาทำขาย เพราะว่า ดี เอช เอ เนี่ยเป็นสารที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ กับการบำรุงสมองของน้องๆ ตัวเนี้ยนะคะ นอกจากเสริมภูมิต้านทานให้น้องนะคะ ยังช่วยเรื่องอะไรคะน้องบูด้า
บำรุงสายตา
แล้วก็
สมอง
สมองทำให้น้องบูด้ามีสมาธิดีค่ะเรียนรู้อะไรก็จะเรียนรู้ได้เร็วไวและที่สำคัญนะคะ น้องบูด้าเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมคะแม่ให้น้องทานตั้งแต่ตอนที่แม่ท้องเลย
ใช่ค่ะ
ตัวเราทานน้องก็ได้รับไปด้วย ตอนนี้น้องบูด้าสี่ขวบแล้ว คุณแม่ก็จะให้น้องบูด้าทานสองเม็ดตอนเช้านะคะ อาหารเช้าเลย เรานะคะ มีทีมผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทีมเภสัชนะคะ ให้คำปรึกษาตั้งแต่เบื้องต้นค่ะ ผลิตและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย โดสสูงสุดมั่นใจได้เลยนะคะ เพราะมีการตรวจสอบทุกล็อตการผลิต มีผล ซี โอ เอ ยืนยัน มีทั้งอย.ไทย และอย.ออสเตรเลีย และยังมีฮาลาลด้วยนะคะ หนึ่งเม็ดของเรานะคะ จะมีปริมาณน้ำมันสาหร่าย สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม มี ดี เอช เอ เข้มข้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมเลยนะคะ ส่วนวิธีทานนะคะ ก็ง่ายมากใช่ไหมคะน้องบูด้า เราสามารถที่จะบิดหางปลาหรือว่าตัดที่หางปลานะคะ แล้วก็บีบผสมนะคะ พี่หนิงปณิตานะคะ ยังมั่นใจ ตัวบีมเองก็มั่นใจมากๆนะคะ ดังนั้นอยากให้คุณแม่ทุกคนนะคะ มั่นใจในแบรนด์ Auswelllife